NoT Nerd ไม่มี S นี่หว่า ช่องนี้ไม่มีสาระไม่ต้องห่วง
สวัสดีสวีดัตทุกท่านนะฮะผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การร่วมมือกันนะฮะการร่วมมือนะซึ่งการร่วมมือเราจะแบ่งได้เป็น2แบบนะที่ผมไปค้นหามานะฮะ นั่นก็คือการร่วมมือแบบที่1คือ การร่วมมือแบบ1บุคคล 2การร่วมมือแบบหลายบุคคลนะฮะเรามาพูดถึงการร่วมมือแบบ1บุคคลกันก่อนดีกว่าซึ่งเราก็จะขายของไปตลอดเวลาให้พี่ภูนะฮะ เป็นหนังสือที่ดีนะมา เรามาพูดถึงการร่วมมือแบบ1คนกันก่อนดีกว่า การร่วมมือแบบ1คนคือการที่ใจเราร่วมมือกับตัวนะฮะบางคนแม่งจะเป็นอย่างนี้ครับผมคือใจหนึ่ง คิดแต่ตัวไม่ทำเข้าใจไหมแบบคิดจะอ่านหนังสือแค่ในใจ แต่ตัวไม่ทำนะจะคิดเพื่ออะไรเปลืองเวลาสมองนะฮะ นะครับผม นั่นแหละเพราะฉะนั้น ใจเราต้องร่วมมือกับตัวเราด้วย แต่ถ้าใจเราคิดเรื่องสิ่งไม่ดีนี่แล้วตัวไปทำนี่ก็ไม่เอานะฮะมันไม่ดีนะฮะเอาแต่เรื่องที่ดีแล้วได้ประโยชน์ดีกว่ามันจะส่งผลดีแก่เราและก็สังคมด้วยนะครับผมมาถึงเรื่องการร่วมมือแบบที่2กันดีกว่า การร่วมมือแบบที่2คือการร่วมมือแบบหลายบุคคลนะฮะผมจะยกตัวอย่างหลายๆอย่างเลยก็คือการร่วมมือของ โรงเรียนการร่วมมือของห้องการร่วมมือของบริษัทบุคคลในบริษัทการร่วมมือของเพื่อนนะฮะการร่วมมือของนักกีฬาซึ่งสองกีฬานั่นแหละมา การร่วมมือของการร่วมมือแบบหลายบุคคลนะฮะมันจะต้องมีสิ่งสำคัญหลักๆคือเราต้อง เข้าใจว่าไอสิ่งที่เราจะไปร่วมมือเนี่ย มันตรงกับสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่านะฮะคือการร่วมมือของแต่ละคนเนี่ยที่เขาอยากไปร่วมมือ เขามีสิ่งที่เขาอยากได้ไงเขาเลยเขาอยากไปร่วมเขาถึงอยากเข้าไปร่วมนะฮะ ถ้าเขาไม่อยากได้เขาไม่เข้าไปหรอกยกเว้นจะโดนบังคับนะฮะ ใช่ไหมฮะ คนขายของครับ
ครับผมโดนคุณบังคับเนี่ยครับ
<laughs> โอเคเอาต่อเลยฮะ ซึ่งการร่วมมือแบบหลายบุคคลเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ความต้องการของคนคนนั้นว่าเขาอยากต้องการอะไรแล้วเขาถึงจะเข้า
ต้องการเงินเดือน
ไม่มี
เอาเงินเดือนมา
โอเคต่อนะฮะ ซึ่งการที่เราจะรู้ความต้องการของเขาได้เราต้องดูที่จิตใจของเขาครับไม่ใช่แบบคุณแบบพัฒนาแบบติดแว่นปุ๊บมองจิตใจเขาออกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ คือเราต้องพยายามคุยกับเขาเยอะๆปรับความเข้าใจกับเขานะฮะว่าเขาต้องการอะไรหรือถาม ในสิ่งที่เขาต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วเราก็จะสามารถอันนี้ผมพูดถึงคนที่เป็นผู้นำในการที่อยากให้เขาเข้ามาเข้าร่วมนะฮะพอเราถามเขาแล้วเราก็รู้สิ่งที่เขาต้องการเราถามไปหลายๆคนเลยก็ได้พอเรามาถามมาหลายๆคนแล้วเราก็มา เอาข้อมูลมารวมกันนะฮะแล้วเราลองมาคิดดูว่าสิ่งที่คนเราต้องการจริงๆคืออะไร นะฮะเพราะฉะนั้นการร่วมมือก็จะเกิดนะฮะ การร่วมมือคือสิ่งที่เขาต้องการ ถึงเขาไปร่วมมือนั่นเองนะฮะยกเว้นอย่าโดนบังคับ เพราะฉะนั้นจงจำไว้นะฮะ การร่วมมือคือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วมีอีกอย่างแถมมาด้วยคือการร่วมมือเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับไม่ใช่เราเอาแต่ใจเรามาใส่ใจเรามันไม่ได้เกิดผลดีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดอย่างมีสติปัญญาครับ
NoT Nerd ไม่มี S นี่หว่า ช่องนี้ไม่มีสาระไม่ต้องห่วง